อีงานนั่นแล้วว่ามันใกล้ๆเด้อโคราชน่ะ
ปั๊มเลย
ปั๊มปั๊มแน่
นี่บ่วัดอ่ะ โอ้เขาสมวัด
เอ็นมันได้ วัดมา
ก่อนลงงานเบิ่ง พนักงานมาฮอดกินข้าวซะก่อน <laughs> กินข้าว ก่อนเฮ็ดงานแล้วพุ่น อืม เนาะกิน ของ ก่อนลงงานพี่น้อง แต่อยู่มีศาลาเนาะ ยกเกียร์อยู่ เขาบ้านเฮานี่แหละพี่น้ น้อง
ได้ไปซื้อเด้เด้อเขาบ่ได้ไปซื้อหยังเด้เขาไปเที่ยว
มากินข้าวเช้าบาดนี้โอ้สุกน้ำไม่สม นี่ต้มมีหยังนี่ต้มไก่
แกง
แกงไก่ใช่บอกฟัก
แกงหมูใส่บักผัก
อืม
ข่อยบ่มักนี่ยายแสงจันทร์ไปนอนอยู่โรงพยาบาลนั่นเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่า
ก่อนโรงงาน
ให้อยู่เราบ่ตอก อะไรเจ้า
อยู่บ้านบ่ฮอดร้อยจักเทื่อซั่นไปนอนโรงพยาบาลขึ้นสาม
นี่ก็ฝนกระตกบาดนี่
นั่นไรผู้ใดๆดำๆน่ะงูอยู่ ลูกชายเราก็มีแต่บักอันบักอีหยังบักขาบักอัน
เฮ็ดแนวมัด ลำมันพี่น้องครับ
บักขาบักไข่ที่เขาจับมาให้แม่มันซื้ออีหยัง
ฟาง ฟางไว้ถ้ามัดลำมัน
บักแหลม
แหลมบ่แหลมบ่
เออเขาว่าบักแหลมมาละ
เออ
ฝนกระตกจะได้ตัดบ่มันพี่น้อง
มีดมา
หัวมัน
มากินข้าว
ปาดไหมพ่อ
ลูกมัน มันยากสองฟอผู้
เจ้ามากบ่ มาหยังมื้อนี้มารับตามมัน
แบกก็แบกง่าย
จะได้จะได้ตัดบ่ละมื้อ
ตัด
บ่
ตัดคือเก่าแล้ว
บ่ฝนตกกับบ่ย้าน นี่
มันจะย่านนะ
อายุสิแปดสิบอยู่เด้นี่พี่น้อง
ไปตัว
เราดูแต่ดียายเฒ่า
มันบ่ตกมันไปเลยเด้
ไปแล้วนะ
มันไปแล้วมันบ่กอก
อยาก
อันเริ่มมาจากต้นพุทธหัวยาย
ฝนบ่ตกอากาศครึมๆตัดได้อยู่พี่น้อง ตัดลำมันนะครับเมื่อเขาสิขุด อามีคือเป็นแต่คมแต่เกะ
คมตัวบ่มีผู้ใดฝนน่ะ
บ่คมปิดเลยพุ่น
เออคมหลาย
เอารับไม่น้อยสิก็เอาบ่
ก็เอาตัวต้นมันเด้
อืมต้นมันสิ
ต้นมัน
อืมอืมพี่น้อง วิธีตัดลำมัน
มันค่อยหัวใหญ่หัวดก
อืม ครับ ตัดแล้วเราก็มัดพอมือเขาจะก้นมันบ่ครับเนี่ย
มืออื่นเขาสิก้นค่ะ
โอ้ปลาใหญ่มือนี่พุ่นมึงรู้พุ่นบ่ธรรมดาได้พี่น้องปลามันเจ
หัวใหญ่
ไอ้เถ่าก็ได้พุ่นทวน โอ้แข็งแรงนี่นี่พี่น้อง
คุ้มทีคุ้ม
ไอ้เถ่า
ไอ้ลูก
นี่ตัดนะครับมืออื่นขูด เอาไปขายมืออื่น แข็งแรงนี่ยายเถ่าทวนทวนเนาะ สิบไร่ที่มึงโอ้ฝนก็ตกลิ้น อยากงอดยอดตัดลำมัน ฝนก็ตกมันสิเปียก เปียกแล้วล่ะนี่มูดยูดแล้ว อู้ แดดเป็นฮ้อนฝนตกเป็นเปียก นี่ล่ะชีวิตบ้านเฮา พักยก เนี่ยไปคุณแม่ <laughs> งูคืนตัดซอยแน่ <laughs> เสียตัดลำมันนี่นี่ ยามมันแดดมืออื่นมันก็สิพอได้มีโฮม
ไว้นี่แกงไว้ทุ่งไว้เลย
มามาเจ้หมุนยังอยู่หนทางพุ่นอยู่นี่ล่ะ หากินเปลี่ยนเนาะเราเป็นแปลนนี่เนาะ โอ้
มันเร็วๆเด้อแบบกำลังเด้
<laughs> พุ่น แบกลำมันไปไว้ ตัดลำไปไว้เฮ็ดพันธุ์ ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องอืมตั้งหนึ่งบนหาวนอนพุ่นไปแล้วพุ่น เออ แหน่พันว่าอีกละ <laughs> ฝนตกตกหาวนอนตัวบรรยากาศเขา หาวากวากอยู่พุ่น เครื่องหนึ่งพี่น้องมาในสิงูขึ้นนะครับพอสุดดอก ไปนี่ก็ที่แล้วก็ขึ้นมาทั้งพี่อีกบัดเนี่ย ตัดอย่างเดียวมื้อนี้ เพื่อนจังสิได้เก็บ ยายสองยาย ยายเฒ่า ตัดลำมันเก่งคักยายเฒ่านะ ถ้าเก่งมาเก่งน้ำก้นหมูเนี่ยเราเก่งคักหลาย
โอ้ยเนาะ
<laughs>
เทวดาเอ้ย เอามาโลด
ยายเฒ่ายายเฒ่าเราไม่อยากเราเราอมสมัคร
เออมาขังโลดมึงอ่ะล่ะเอามาโลด
ฝนไข่แน่เราบาด มันหนีแล้วไข่เฒ่ามีแต่แดดสิมาหาบัด เนี่ยถล่มไข่อยู่ ยาแล้วบ่จัน
พอมันหนี
ต้องไปเก็บบักเล่นนะ
ถ้ามันอิสราเอลติ
เออมาอิสราเอลไปนอกด้วย
ตอนนี้อยู่
แต่ว่ามันก็คัดออก
เอาเบิด
ซึ่งต้นงามันน่ะมันจะไปขายราคาหนึ่งต้นมันจะไปขายราคาหนึ่ง เอาไปเสี่ยงไว้ปานใดก็ไปเอาว่าซั่นเขาว่าอันใดมันดี
มันโหมเนาะ
ชาติชาติมันมีเกียรติเด้ หรือเพิ่นมันไหล
มันบอกให้ไปอัน
คิดก่อนย่ำ
มาอยู่อันนั้นอาทิตย์อาทิตย์กลัวๆเพิ่นก็ได้เงินสองพันเพิ่นดีใจไหล
คิดก่อนย่ำจุดปั้นมันถึงรถเด้เนาะ
บรรยากาศให้คักพี่น้องมื้อนี้นะครับอยู่ป่ามัน บรรยากาศดีครับ
ออกก้อนบ่ออกก้อนมันนี่ไปว่าดอก
ข้างหลังกับฝุ่นทั้งอุดร ฝนตกบางนึงก็ตกแล้วเปียกแล้วล่ะนี่ตกตกดิน บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้เฮ็ดงานบ่มี
ละแถวแก้ที่เห็นตอนนี้ละ
มันก็มีแต่ ลำใหญ่ๆ
เห็นเจ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ งูนางเบิด
ใครแหน่ใครแหน่บ่มีบ่แดด
เห็นแต่ว่าว่าแม่จะขี้แม่เห็นแต่ผม
ตัดพร้อมมัดไปพร้อมนะครับ อื่นเพื่อนเขาจะได้ ขุดพี่น้องรถมาไถนะครับ พนักงานเราก็มี แปดคน พี่น้องนะครับ กันฝนตกแห้งกับฝนละ แค่นี้เหตุงานอยู่ไกลวัดนะพี่น้องวัดนะครับ ว่ามันไกลวัด ฝนตกแห้งกับเขาวัดพอดี อากาศดีพี่น้อง
ไปเล่นไฮโลเขาหุ้นกับพ่อตุเอะว่าซั่น ท่านอาจารย์ลุงดอก
อากาศรีบๆหาวนอนวากๆนางเอก
กำลังเล่นไฮโล โท อยู่ได้เบิดมือเบิด
นี่พี่น้อง
ไปตัดอ้อย พาผ่านเนี่ยไปเห็นพระธุดงค์มาที่
มา
เออนั่นแหละก็ละที่
ว้า นั่นว่าพาทุดลงมา
ธุดงค์แนวได้นั่งเต็มหมด
บอก เลขว่าซั่น
พี่น้อง นางเอกตัดลำมันเก่งก็มูพุ่น ออกหน้ามูเท่เล่เท่เล่สุดคล้องแล้วพุ่น โคตรอีดีดิ ตัดน้ำกับบ่ทัน หมู่พุ่น <laughs> แบบห่มน้ำมู บรรยากาศเริ่มสิแดดแล้วบาดเนี่ย เอา สิบไร่แล้วดอกมันนี่ตัดลำในเวลากินข้าวเที่ยงวันนี้พี่น้องนะครับ เที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงบาด อู้ ตัดลำมันอย่างเดียวพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ เที่ยงพอดีเพื่อนพุ่นละเขาจะได้เก็บนะพี่น้องไป เที่ยงน้ำกันครับ ได้แล้ว ประมาณสี่ไร่นี่แหละพี่น้องนะครับ ตัดได้แล้วก็มาไว้ข้างทางสิพี่น้อง มาใส่นะครับ ตัดมาไว้ข้างทาง กินข้าวกัน สาราวัดนี่แหละพี่น้องนะครับ แมงโคมาไว้ดีนะครับ ดีอยู่พี่น้อง ไปกินข้าวน้ำกัน
ไปเอาอยู่นะคนจังหวัดจง
แกงหน่อไม้กินสวย
ออกมาให้
คักโพดแล้วผลได้เฮ็ดฮอนหน่อไม้ส้ม
ที่ลา
เฮ็ดเลยไม่
หลายคัก
บ่
แกงใส่หัวเนาะ
อยากมันบ่คุณน่ะมีแต่นอน
อืมผุนแกงเต็มหม้ออยู่พุ่นพี่น้อง
จักหน่อยของลูกก็จังซี่แล้วหลายก็หยังนี่
แกงใส่หัว
เฮียนมีสองนอเฮีย
น้ำมันส้ม
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
น โตโตโต
เต็มหม้อหมูกุก ยังไงสิกินเหลี้ยยายเฒ่า
เอ้
แกงหน่อไม้
ว่านั่นได้ ไม่ได้สิกินเหลียติ
ยังไงสิกินเหลี้ย ตำไหม ตำสู้กินดิ
สวยได้ป่ะเนี่ย มื้ออื่นตำบักหุ่งให้เด้อจ้ะ
ตั้งแต่ตำไปกินต้องแซ่บคือหุงเขาวเมื่อนั้น
ตำบักหุ่ง แซ่บคักละบัด
หักหลายทั้งหลาย
ว่าอย่าเฮ็ดจังซั่นหักพอดีท่านวางแต่
พ่อแม่บ่สอนจะ
สาผัวเป็นพี่น้องไหม
เกิดมาก็เห็นกันติ
ใหญ่มากกว่าพอกันไหม
เล็ดลากเอาเด้อ เรื่องนี้ว่ากล่องเลย
เจ้ามัน
หุ่งหุ่น
อืม
คักโพดคักโพย มายายเฒ่า
เอาอยู่ในกระตาเฮามาเปิดทำแม่แกง
แกงหน่อไม้เด้
แกงบักฟักแหม่แกงหน่อไม้กับบ้านเนี่ยตัก
แม่ยาย แม่ยาย ย่ำย่ำกินนั่นให้เมียแพงกินตอนเดียวนี่น่ะ
อืมตำบักหุ่ง
แม่นผัวต้อง
มันหน่อยบ่เขาน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาน่ะเป็นเหล้า
โอ้ยมากินหลายบัดสิอิ่มบ่เนาะข้าวบ่ได้เนาะ
จักนะมาหาเบบี้พี่ดอกคือกันพี่ดอก
บ่ให้กินน้ำเด้อข้าว
ก็เขาบ่มีงานเขาได้ตัดใบตองมาจากงานเนาะไม่ว่างผักเนาะ
ห่อมาพอดีพอดี
เอามากินยากอยู่เนาะ
แม่
โอ้ย
ทิปเขาเขาได้พ่อ
มาแกงหน่อไม้เก่า
แล้ว
ฮะ
กันที่แล้ว
ทิปเขาเขาได้
กำลังสุก
บ่ได้เอามาบ่
ข้าวเฮาอยู่ไสบ่ดำ
ความชุบแซ่บเราทำไง
กำลังสั่ง
กินนี่ล่ะ
บ่
เฮ้อ
กำลังหาสั่งหาแปลงเนาะ
ป้า
กำลังหาอยู่หากิน
อืมมาไปน้องบ้านโอ้
ไม่ไงไม่ไงอยู่กลางบ้านเด้แล้วเจ็ดสิบสามปีแล้วว่า
แกงหน่อไม้
ยายเห็นกำลังสั่งกำลังแปลงนี่น้องๆบูเจ็ดสิบสามยังที่ไปสั่งตอนใด <laughs> สร้างตอนนี้แล้ว บ่เล่าผัวแมวปลาล้วนของน้ำ
บาดนี้ เออว่าสิแล้วบ่แล้ว มื้ออื่นมาซ้ำไปเบิ่งแล้วร่องหนึงว้าวสางลางอยู่พุ่นน่ะ
แม่ก็มากับว่า
พุ่นน่ะ
เนาะไม่ต้องหัวทอดเข้าเลยเว้ย
เออ แต่หัวใหญ่ไถเบิ่งร่องหนึง อ่ะกลับบ้านบัดนี้
เป็นบ้านเสียเตี้ย
กินมาม่าแล้วครั้งหนึ่ง
มันหูข่อยบ่ได้ดอก
คนน่ะมึงเด้อคนน่ะคันลานกินเรียนเรื่องเงินลงเฟซก็มึงเงินเนี่ยน่ะ
โอ้ ยแอะขี้เดียด โอ้ยอันนี้แห้งขี้เดียดเนี่ย
แซ่บบ่
ตาม
ต้องเหงานะ
พายแล้วบ่
มึงบ่
หายลูกนะนะ น้องลูก
แม่นบ่แม่นจักแซ่บบ่แซ่บ
เมื่อย
นี่ <laughs> หลายๆ
แล้ว งาน
บ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว เนี่ยเสียหลายปานพม่าเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวบ้านแล้วบ่บัดนี้ ว่าได้เวลาแล้ว
เอาก็อยู่นั่นนี่ตานั่นนี่เขาเอาก็แดงแล้วแล้ว เป็นว่าสิบเนี่ย
มาม่าแล้วทั้งหนึ่ง
น้องอ้ำไปแล้ว
แมนบ่แมนแตกแสบบ่แสบ หลายๆ